งานติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้านะครับ Chevrolet Captiva C หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ระบบโช้คอัพไฟฟ้านะครับ โอเคอ่ะ พร้อมชุดเซ็นเซอร์เท้านะครับคันนี้ นี่ครับ นี่แค่บอกประตูก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัติแล้วนะครับผม งานติดตั้งเรียบร้อยนะครับถอดถอดโช้คคู่เก่าออกใส่คู่ใหม่เข้าไปนะครับผม นี่ฮะ มานี่นะฮะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับผมในตัวนี้หนึ่งปุ๊บก็จะเด้งเปิดให้ละนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดได้ที่คนขับที่ประตูที่รีโมทเดิมของรถนะครับผม อ่านี่นะครับ จากนั้นเป็นคำสั่งจากที่รีโมทนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะโอเค นี่คือสั่งเปิดนะครับผม อ่านี่สั่งปิดนะครับผม โอเค สนใจงานติดตั้งนี่ติดต่อได้ที่ P ทู B Auto นะครับ